กี้ไก่อันนี้หมู
มีหมูตุ๋นมีไก่ซอสแดงอันนี้
นี่อันนี้ หนูชอบ
หมูตุ๋นกระดูกหมูตุ๋น
ใช่ อันนี้อร่อยมากเฮ้ยแต่มันน่ากินมากนะ ดูดิเห็นปะเฮ้ยอันนี้พี่ตักแล้ว
อันนี้ไก่ซอสแดง
เออเป็นไง
ก็นุ่มๆเนียนๆเนี่ยดูเนื้อดิดูเนื้อไก่ด้วยดูเนื้อไก่โอ้โหเห็นแล้วคิดถึงอ่ะ
เออ แล้วแบบ ช้อนทอง เอออยากกินนะเว้ย
โอ้ อร่อยคิดถึงตอนนั้นเลยอ่ะ
เอออร่อยจริงเออแล้วดูดิมีเครื่องเคียงมีอะไรด้วยแล้วคือน้ำจิ้มเด็ดมากนี่อันนี้ของหนู คือพี่ไม่ถ่ายหนูเลยพี่เอาแต่กินอ่ะ
ก็มันอร่อยก็ไม่ได้ตั้ง
โอ้โห นี่แล้วจานเมื่อกี้คือ 79นี่มุม
ราคา 79 ชื่อร้านมุมอร่อย
เฮ้ยอันนี้สวยมาก อันนี้ใครวาดอันนี้ใครวาด
101จ้างเข้ามา
เอาจานเข้ามา
เป็นอาจารย์สักท่านหนึ่งอ่ะ
อันนี้ถ่ายรูปสวยนะดูแต่งตัวสวยปะอุ้ยนี่อันนี้คืออะไร
อันนี้หน้าร้านครับหน้าร้านนี่หน้าร้านนี่นะ
มาดูหน้าร้านนี่เฮ้ยมันสวยปะจริงๆอะถ่ายรูปสวยนะอันนี้คือแบบทำเลดี
ร้านสีเทา ครับ ตึกนี้แหละตึกนี้แหละ
นี่ดูดิ เออ
มุมอร่อย101ก็คืออยู่ติดกับร้านข้าวต้มหอเป็นหัวมุมเลยหัวมุมเลย
หรอทำไมต้องเป็น 101อ่ะ
เลยสารวัด ก็เหมือนแบบวิชาแรกไงง่ายๆไง 101อันนี้ดูไงให้เห็นว่าติดกับข้าวต้มหอ
อ๋ออันนี้ยืนทำอะไร เฮ้ยมีข้างๆนี้ด้วยใช่ไหมอ๋อข้าวต้มง้อคืออะไรไม่หนูสวยปะ
ข้าวต้มหอคือข้าวต้มที่ขายกลางคืนชื่อร้านข้าวต้มหอ
อ๋อเฮ้ยนี่ดูถ่ายรูปสวยมากเลยอันนี้พาไปไหนเนี่ย
ก็ สวยสวย ป้ายไงป้ายลพบุรีไง
แล้วบ้านพี่คือแดดร้อนมากคือหนูจะไหม้ตัวเองคือยังเดินหลบร่มเลยอะ
คือมันไม่ใช่บ้านพี่แดดร้อนมันร้อนทั้งประเทศ
<laughs> อุตส่าห์หนีจากกรุงเทพ เออนะก็เดินไปอยู่คนเดียวน่ะ
ก็ให้รู้ไงว่ามาลพบุรีมันมีป้ายที่เขียนว่าลพบุรี
แล้ว เราก็ต้องมาถ่ายตรงนี้เหรอวินี่จริงๆเขาให้ลงปะเนี่ยตรงเนี้ยมันลงได้ปะ
ก็ทางรถไฟไง
ไม่แล้วมันลงได้เหรอ
ก็ถ้ารถไฟไม่มาก็ลงได้
<laughs> นี่อุ๊ยถ่ายสวยอันนี้จะพาไปไหนเอา
อันนี้ปางสามยอดเห็นไหมข้างหลังอะ
เออจริงๆอ่ะเมื่อก่อนมันมีลิงเยอะมากลิงไปไหนหมดเนี่ย
ปางสามยอด โดนจับแล้ว
จะไปไหน
ก็จับไปขังไว้ที่ที่เป็นกรงยักษ์ของมัน
อ๋อโอเค
ไม่งั้นมันจะมาอยู่บ้านคนเอา
คือตั้งใจจะมาดูลิงไม่มีลิงเลยอันนี้จะพามาที่เนี่ยคือที่ไหนเนี่ย
มันเป็นคาเฟ่ที่เพิ่งเปิดใหม่ที่ลพบุรี
แล้วถ้าเมื่อก่อนเนี่ยไม่เป็นไร
เป็นโรงหนัง
โรง
อันนี้ก็คือเป็นคาเฟ่ที่อยู่ในโรงหนังเก่า
หรอโรงหนังแบบคนมาดูจริงๆเหรอ
จริงสิจริงสิเป็นโรงหนังแบบ stand alone อยู่ข้างปางสามยอด
แบบเมเจอร์ SF อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่นะเขาอยู่ในห้างแต่เนี้ยแบบ stand alone เลยเหมือนแบบสกาล่าอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วทำไมเขาไม่ไปทำในห้างทำไมมาทำตรงเนี้ย
ก็ในห้างก็มียี่ห้ออื่นแล้วเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้ก็เจ๊งปิดละปิดกิจการไปละเปิดเป็นร้านกาแฟเป็นคาเฟ่เนี่ย
อ๋อ <laughs> ก็เลย เออก็แสดงว่าเจริญดิมีคาเฟ่แล้ว
ก็เขาเพิ่งเนี่ยเพิ่งทำเนี่ยทางเข้าเขาก็มี
เออนี่เออ
paint เป็นรูปลิงยักษ์อะไรนั่นน่ะ
เออเป็นเหมือนเดิมเลยปะ
โอ้ร้อนชิบหายต้องกางร่มเดิน
<laughs> อันนี้ก็พาเข้าไป
เข้าไปก็เป็นครั้งแรกที่ไม่เคยมานะเข้าไปลองดูว่ามันเป็นยังไง
เออพี่อยู่ลพบุรีพี่ไม่เคยไปเที่ยวไหนเลย
เขาเพิ่งเปิดที่เขาไปแบบมืดมืดแบบมืดเป็นร้านเหล้าเลย โอ้โหเข้าไปแบบตอนแรกจะสั่งกาแฟแบบเห็นบรรยากาศแล้วสั่งเบียร์ได้ไหมวะ
<laughs> พี่แต่มันมีแผ่นเสียงอะหนูเห็นพี่คุยกับไอเนี่ยคนทำกาแฟมันคืออะไร
มันไม่ได้เป็นแผ่นเสียงเนื่องจากเป็นโรงหนังเก่าไอ้พ็อปที่เขาแต่งเนี่ยก็คือแบบเกี่ยวกับหนังมันเป็นแผ่นเลเซอร์ดิสนี่แผ่นเลเซอร์ดิสนะครับ
เออ อ๋ออันนี้ เออ
มันคือเหมือนแผ่นซีดีอ่ะแต่มันใหญ่เท่าแผ่นเสียง
เอออุ๊ยมันไปเร็วมากเลยเดี๋ยวตอนนี้ตอนเย็นแล้วมากินข้าวร้านนี้อร่อยหนูชอบมากราคาถูกแล้วอร่อยด้วยเมื่อกี้อะไรวะยำอะไรอะที่พี่
ยามปีวอก
เออพี่ชอบอุ๊ยแล้วก็ร้านนี้อันนี้อร่อยมากอันนี้ร้านอะไรอุ้ยเราไปหมดแล้วจบแล้วอันนี้ก็กลับบ้านแล้วนะเออกินกาแฟ
โอ้อันนี้ก็อีกร้านแล้วนะ โอ้นั่นก็อีกร้านแล้วนะ โอ้โหร้านเยอะมากเลย
<laughs> ไปอีกแล้ว
แล้วตอนนี้โอ้โหเพิ่งพอมาดูคลิปแล้วแบบไอ้ที่เรากลับบ้านไปไม่ได้ทำอะไรเลยนะกินอย่างเดียว
ฝากร้านเร็วร้านอร่อย101
มุมอร่อย101